ห้าคน อย่าพึ่งนะ อันนี้นะ
ที่ได้รับภาพพระแม่นะครับหมายเลขเจ็ดสิบสี่ครับอมรรัตน์ ศรีแสงอ้อมครับคุณอ้อมอยู่พัทยาอยู่ไหมครับ ยังเป็นภาพพระแม่อยู่นะครับผม หมายเลขแปดสิบครับ หมายเลขแปดสิบคุณพัฒนัน คนคุณครับแกนครับคุณแกนอยู่ไหมครับ แล้วนะครับก็ ยังเป็นภาพ คุณเกศสุดาครับ ได้ไหวแม่
ไป
เบอร์ครับ
เอาเบอร์ให้เขาด้วยเบอร์
ครับ
สาธุดีใจไม่ได้ชอบไหม
ชอบมากเจ้าค่ะ
สี่แปดสี่แปด
พระแม่กี่ปาง
พระแม่เจ้าค่ะ
หลายปางเลย
หลายปางมากเจ้าค่ะ
เนาะ นะเอาไปบูชา นะสาธุอาตบมือ อันนี้ได้ไหม
หน้าพระแม่นะครับ
หน้าพระแม่กาลี
หน้าพระแม่กาลีนะครับ
กับ
เลขสี่สิบแปดคุณสมชายแก้วแฟงครับผม
อยู่ไหม
หมายเลขที่ได้นะครับหมายเลขแปดสี่แปด
อ่า หนูหนูเอาเบอร์ เอส ไหมเอาเอาหน้าพระแม่เปลี่ยนใจไหมหรือว่าไง เอาเอาเป็นเสื้อพระแม่เนาะ ได้ไหม อันนี้มันเบอร์ใหญ่ เนาะ หนูจะไปให้ สีไหมมีสีแดง ปู
ปูอยู่นะครับเป็น องค์เทวรูปนะครับ
เช็ดยังอ่ะ
ทั้งหมด เก้าเสียงด้วยกันนะครับ
อ่ะหนู
หมายเลขแปด
หนู แกะไปเลยสิ
สิบ เจ็ดครับผม
ปูจริงๆด้วยอ่ะตบมือหน่อย
ด้วยนะครับได้ องค์เทวรูปของปู่กันนะครับสาธุนะครับ
ปูเลยนะใช่ไหม อ่ะสาธุตามบอกว่าอยากได้คุณตาม หน่อย ดีใจไหม
ไออยากเลยค่ะ
เหรอ
ที่บ้านมีแม่นาคาแต่ยังไม่มีปู่ค่ะ
เหรอโอ้เอาไปคู่กัน
ขอบคุณขอบคุณแม่โจ๊กขอบคุณพ่อแจ๊คขอบคุณเทวาลัยที่นี่ ตั้งแต่หนูมาจากเงิน สี่ร้อย บาท ตอนนี้หนูมีเงินแสนแล้วค่ะ
เหรอโอ้ตบมือ
สาธุในความสำเร็จนะครับความและความศรัทธานะครับ
นะ ทุกคนดีขึ้นนะทุกคนมาที่นี่
ครับ นะฮะ
สนุกอ่ะแล้วก็มีความสุขสบาย
โชคดีในวันนี้นะครับแล้วก็จะได้ นำองค์พระพิฆเนศเป็นบูชาเพื่อความ สุขสบายนะครับหมายเลขที่ออกหมายเลขสามสิบ สองครับ บุญเชิญครับผมคุณจอยครับผมชลบุรีครับ
ประทานความสำเร็จ จะได้กินดีอยู่ดีมีสุขนะสาธุสาธุ มาครั้งแรกได้เลยดีใจไหม ดีใจนะเซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์เนาะ องค์พ่อไปอยู่ด้วย
ร้องไห้ร้องไห้เลย
ร้องไห้เลย <laughs> ถามหน่อยดีใจไหม
ดีใจมากขอบคุณพี่เบียร์นะ
เหรอ แล้วอยากได้องค์พระพิฆเนศบูชาไหม รู้จักท่านไหม เนาะโอ้สาธุแสดงว่าท่านจะให้ความสำเร็จแล้วนะตบมือหน่อย
ก็ร่วมมืออยู่กับความสำเร็จของ
เออ
ผู้ที่
อ่ะ หนังสือคำสอนพระมารดาเล่มสิบไปด้วยนะกี่เล่มก็ได้ที่จะเอาไปอ่านหรือไปแจกและท่านใดที่ร่วมสร้างหนังสือคำสอนพระมารดาเล่มสิบหรือว่าเล่มที่ผ่านมาอาจารย์แม่โจก็ขออนุโมทนาสาธุด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เล่มที่สิบนี้ก็ได้สร้างขึ้นด้วยแรงศรัทธานะและเป็นปีที่สิบเช่นกันเป็นปีมหามงคลอยากให้ทุกคนเอาหนังสือนี้กลับไปอ่านและจะได้อะไรจากหนังสือเล่มนี้มากมายนะใช่ไหม
ครับ
อ่าสาธุตกลง
สาธุด้วยครับหมายเลขที่ได้นะครับ หมายเลขสี่สิบสองครับผมเพชรสัจจะครับคุณไก่ครับผม ครับผม
เออ
ขอบคุณมากนะคะ ดีใจมากเลย
อ่าดีใจไหม ดีใจไหม
อืมมีกำลังแข็งแรงว่าแม่เหมือนกัน
<laughs> หน่อย
ครับ
หมดอย่างห้าคน